สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็มาแนะนำรถกระบะตอนครึ่งนะคะ ให้ทุกท่านได้เลือกชมเลือกหาไว้ใช้งานอีกแล้วนะคะ รถคันนี้ก็เป็นมิตซูสตาด้าค่ะ รถยนต์ปี 2000 นะคะ สภาพสวยเพลงเพราะแอร์เย็นช่วงล่างแน่นค่ะทุกท่าน สีสันรอบคันก็ยังโอเคนะคะ ยังเงางามอยู่นะคะ ปูกระบะเรียบร้อยนะคะรอนสวยๆ ท่อแต่งนิดหน่อยนะคะ ทุกท่านตามในรูปเลยนะ คันนี้ราคา 89,000 บาทค่ะ ภายในตามในรูปเลยนะคะ คอนโซลหน้าสวยๆ เดิมๆ เบาะหนังนะคะ ใช้งานได้ครบปกติเลยนะคะ ทุกท่าน แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ ใช้งานได้ครบ สนใจรถยนต์คันนี้ไปใช้งานต่อนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ นัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะคะ ทุกท่าน ถ้าถูกใจยังไงอย่าลืมเดินทางไปดูรถด้วยตนเองด้วยนะคะ ได้ทดลองขับเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ